สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่แลนออกมาจากหลังจากรถไฟวิ่ง ออกมาจากอุทุมพรวิสัยครับ ตอนนี้ก็น่าจะมุ่งหน้าสู่ อำเภอสำโรงทาบ มุ่งสู่ อำเภอสำโรงทาบครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศความหอมๆ ของไก่ย่างนะครับผ่านไปเมื่อกี้ก็คือ ไก่ย่างนะครับห้วยทับทัน โอ้เนี่ยเป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับทุ่งนา ทุ่งนาล้วนๆ ไม่ต้องบินโดรนนะครับอันนี้ไม่ต้องบินโดรน เราอยู่บนรถไฟ เนี่ยครับบรรยากาศข้างทางรถไฟ ทุ่งนาเขียวนะครับอีสานบ้านเฮา คือจังจอโทรทัศน์เนาะ เป็นบ้านคนเป็น อ๋อ ทางรถไฟ ก็มี ทุ่งนาเนาะทุ่งนาสวยๆ นานแล้วที่ไม่ได้นั่งรถไฟนะครับนี่คือ บรรยากาศของรถไฟไทยก็ โอเคนะครับ นุ่มดีนั่งเลยสบาย ชะลอละ ชะลอชะลอชะลอ ฮอดไสน้อชะลอชะลอ อ๋ออันนี้น่าจะเข้าประมาณห้วยทับทันครับ สะพาน ห้วยทับทันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเคยผ่านผ่านมา ออกไป ข้างใน โอ้รถไฟจอดพร้อมพี่น้อง บรรยากาศสองฝากฝั่งครับ พบกันใน อี พี ต่อไป